ดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ในเมื่อมีหลายคนสงสัยนะครับ ผมก็เลยทำเป็นคลิปพิเศษขึ้นมาให้เลยนะครับผมก็ด้วยเนื่องจากวันนี้มันมีร้านค้าพิเศษเข้ามานะครับผมในช็อป flash sale ของเราก็คือวันที่ 7 เดือน 7 นะครับผมไม่ใช่มีแค่ในแบบที่ช็อป ที่แบบที่ให้เราช็อปต่างๆ ตามชีวิตจริงนะครับ ก็ในเกมมันก็มีมาให้เราเหมือนกันครับ ก็จะมีร้านค้า แล้วก็ทั้งที่เติมเงินนะครับ ที่เติมก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันนะครับ เพราะว่า 29 เหรียญน่ะ เราได้แต้มไอไปแลกอาวุธด้วย แล้วก็ได้ถังทีละ 5 นะครับ แถมยังได้แบบ ที่แบบอัพตัวละครทีละ 15,000 ด้วยนะครับ ผมมีกล่องให้สุ่มเล่นๆอีก 10 กล่องนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะออกหรอก ผมจัดไป 600 กว่ากล่อง แม่งยังไม่โผล่เลย 72 ชั่วโมงเนี่ย ก็สำหรับวันนี้จะพาทุกคนมาดูแล้วกันว่าในช็อปของที่มันแบบเอามาลดราคาเอามา flash sale ให้เราเนี่ย อันไหนมันคุ้มนะครับ ก็จริงๆแล้วอ่ะ ไอ500 เพชรกับ 10 แก้วนี่ผมก็มองว่ามันไม่คุ้มเลยนะ หรือว่าใครที่ขาดแก้วก็ซื้อไว้ได้ครับ จริงๆอ่ะในร้านมันขาย 8 แก้ว ในราคาที่ประมาณ 600 กว่าบาท เพราะว่ามันมีไอ้นี่เนาะ นี่ ใช่ประมาณนี่8แก้ว 650 แต่ก็ถังมันไม่คุ้มแล้ว เพราะว่าทุกวันเนี้ยตีบอสอ่ะมันได้แก้วให้เราทีละ 5 นะครับ ก็คือเราตีบอส 1 ตัว มันลุ้นอ่ะมันได้ทีละ 5 มันได้เยอะแล้ว ผมเลยมองว่า 500 เพชรนี้เราเก็บไว้เลยดีกว่าสำหรับแก้วมันก็แบบรอจากตีบอส เพราะว่าตีบอสมันโดนแบบ อัพของรางวัลให้เยอะแล้วเนาะส่วนถังนี้ก็ยังไงก็คุ้มครับ ถึงแม้ว่าได้ 5 ถังถังละ 100 แถมยังได้ที่อัพเลเวลด้วยที่อัพตัวละครตอนเลื่อนขั้นนะครับผมแล้วก็ใน 5 ดาวอีก 2 ตัวครับ เพราะฉะนั้นผมจัด ครับ เอาให้หมด 3 แพ็ค หมดไปแล้ว 1,500 ครับผมโอ้ยช่วงนี้ก็ใช้เพชรอย่างสิ้นเปลืองส่วน 1,200 นี้ก็แพงไปครับโคตรจะไม่คุ้มเลย ข้ามไปอีกนะครับผมนี่มาถึงกล่องนี้แหละ 6,000 เพชรนะครับผมก็คือทีละ 2,000 มันซื้อได้ 3 ครั้งผมเลยนับเป็น 6,000 ผมต้องจัดแล้วครับ 2,000 เพชรได้ตั้ง 20 กล่อง ผมว่าผมต้องได้ทุนคืนแหละ 20 กล่อง 20 กล่อง 60 กล่อง 6,000 ครับ มาลุ้นกันว่า ผมจะได้ทุนคืนหรือเปล่าสำหรับ 6,000 เพชรที่ผมซื้อไปสำหรับกล่องนี้นะครับ ส่วนอันข้างล่าง มันจะขายให้เราอย่างละ 2 แพ็ค ก็คือถ้าเราซื้อครบอ่ะเราจะได้อาวุธเทพมาเลย 1 ชิ้น ถ้านับเพชรรวมทั้งหมดมันจะใช้ไป 50,000 เพชร อันนี้ใครที่มีเพชรเกินผมแนะนำซื้อเลยนะครับ เพราะว่ากิจกรรมที่แล้วอ่ะเราทำการตีมอสเราได้เพชรเยอะกว่า 50,000 นะครับผมก็คือเหมือนมันแจกเพชรในกิจกรรมตีบอสแล้วเดี๋ยวพฤหัสนี้ พฤหัสนี้ก็จะมีตีบอสมาใหม่อีกนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าตีบอสพฤหัสที่จะเข้านี้มันจะคุ้มค่าหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมแนะนำเลย อาวุธเทพนี่เราขาดไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าของผมมันขาดเท่าไหร่ก็เราคำนวณจากของที่เรามีก็ได้นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ แค่5อันผมจะซื้อเพิ่มอีก65เลยนะครับโอ้โหเสียเพชรอย่างเยอะเลยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับเรื่องเพชรเราหาใหม่ได้ครับแต่เรื่องอาวุธเทพที่มันลดราคาแล้วก็มีขายแบบนี้ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกทีหนึ่งตอนไหนครับเพราะฉะนั้นแล้วผมจะซื้อ 15,000 2ครั้งแล้วก็ 6,000 2ครั้ง 4,500 ผมจะซื้อแค่ครั้งเดียวครับแต่เสียดายอ่ะ 4,500 ซื้อครั้งเดียวยังไงมีได้ทั้งแพ็คเขียวกับ10ถังเลยจริงๆ 6,000 นี้พวกเราน่าจะซื้อแค่ทีเดียวก็พอนะเพราะว่ามันได้แพ็คส้มแพ็คส้มผมไม่อยากได้ไง แต่ราคาห่างกันแค่ 1,500 ทำให้ได้อมยิ้มขึ้นมาอีก5เลยนะ 4,500 อยากได้ถังจริงๆมันต้องซื้อหมดแต่ว่าแม่งเสียดายขอซื้อ 15,000 ก่อน นี่ได้มา20 4,000 ดีได้มี 4,000 เนี้ยถ้าไม่มี 4,000 นี้ผมจะไม่ซื้อเลยนะ20 อัน 15,000 ก็ถือว่าแพงแต่ว่ามันให้อันนี้ด้วยบวกกับแบบ เราไม่รู้ว่าจะเอาเพชรแบบไปแลกแต้มอย่างนี้ได้ที่ไหนนะครับก็คือมันแลกไม่ได้แล้วสำหรับคนที่สุ่มแก้วสุ่มถังหรือสุ่มอะไรต่างๆครบแล้วอ่ะมันจะหาไม่ได้นอกจากเติมนะครับเพราะฉะนั้นก็มีเพชรก็ใส่ให้หมดครับ ซื้อถังซื้อไปก่อนอย่างละอันครับตอนนี้ก็แอบเสียดายเพชรที่ผมเสียไปอยู่แต่ไม่เป็นไรมีกิจกรรมใช้เพชรได้คืนมาด้วยนะครับ20 20ยังไงผมก็ต้องซื้อ20เพราะว่าเราหาไม่ได้แล้วถ้าไม่เติมอะครับมา โดนบังคับซื้อ มา โอเคครบพอดีครับ กิจกรรมใช้เพชรเดือนนี้ สัปดาห์นี้เลยใช้ไปโอ้ขาดอีก 2,200 อีก 2,200 ยังไงครับเนี่ย 2,200 ถ้าผมแลก10ถังกับ 4,500 ไม่คุ้ม เพราะว่าได้อันนี้มาผมเราก็ไม่ได้ใช้แล้วเนาะแต่แพ็คเขียวเนี่ยอยากได้แต่แพ็คเขียวเรามีเยอะ ข้ามแล้วกันขอเหลือไว้อันนึงส่วน 2,200 ซื้ออันไหนได้ครับเนี่ย 2,200 2,200 อีกสักกล่อง 1,500 ไหม 2,200 อ่ะซื้อที่เพิ่มตัวละครแล้วกันนี่ ใช้เพชรให้ครบครับ 2,200 อ่ะเลยไป 2,500 เลย โอเคอย่างน้อยผมก็ไม่เอาสรุปผมได้กิจกรรมใช้เพชร 90,000 เหมือนเดิมโหเสียดายเพชรจัด ไม่เป็นไรครับเพื่ออาวุธเทพแล้วในนี้70เป๊ะก็เอาแหวนให้กับเดอะฟลามิงโก้แล้วกันก็คือปล่อย skill รอบแรกให้เพื่อนหรือใส่ skill รอบแรกก็ได้นะครับมาถึง stun ก่อนไปเลย4ตัวก็ดีหรือมีแหวนได้ damage เยอะขึ้นได้มีบล็อกด้วยถึกขึ้นนะครับผมขอเอาแหวนไว้ด้วยเลยเอาทุกอย่างนะครับนี่ในที่สุดก็มีอาวุธเทพมาใช้อีกนะครับผมแถมมีถังเหลือไว้ใช้ในกิจกรรมหน้าสำหรับโดฟามิงโก้ด้วยเดี๋ยว โดฟาเข้าเจอกันครับทางหาได้แค่300เพราะว่าสัปดาห์นี้ไม่ได้เติมเลยครับเล่นเป็นเก็บสายฟรีแทบจะหาไม่ทันเลยแต่มีแพ็คเขียวอยู่ 1,200 แพ็คตรงสายอีก300ก็คาดว่า15ดาวมันต้องมาแหละไม่มาก็ต้องแบบ หลวงกระเป๋าเพิ่มมาครับมาสำหรับกล่องที่ผมซื้อครับผมจะมาเปิดดูว่าผมจะได้ทุนคืนหรือเปล่าอันนี้30เปิดคืนก่อนเลย เปิดก่อนเลยชุด6ดาวแม่งไม่ออกอยู่แล้วไม่ต้องไปลุ้นมันมากนะครับเมื่อกี้เราได้กล่องเมื่อกี้แล้วก็กล่องไอ้นี่เนาะไหนนี่ มา ผมว่ามันต้องมาคืนเพชรให้เราแล้วแหละขอ 2,000 หน่อยเถอะ 2,000 แต้มที่เป็นอันนี้ก็ได้ 2,000 อะไรก็ได้ครับตอนนี้ขอแค่มันออก 2,000 เราจะเปิดรวดเดียวจบนะครับผมไปเลย มาสักหน่อย เปิดกล่องจนแบบ โอ้โหหัวใจจะวายแม่งเอามาขายถูกแต่ก็เลทออกกลางๆได้เพชรคืนเท่าไหร่วะเนี่ย5 6 7 8 9 10 17 18 20 23 28 30 33ได้คืนมา35 40ได้คืนมา 4,000 เพชรเมื่อกี้ผมซื้อไปเท่าไหร่ 6,000 เพชร ได้คืนมา 4,000 เพชรแต่ก็ถือว่าได้พวกแบบเล็กๆน้อยๆพวกนี้เพิ่มมาด้วยแล้วกันนะครับผมก็ถือว่าคุ้มกล่องเมื่อกี้นี่แหละคุ้มสุดนะครับผมกับถังนี่ว่ากล่องกับถังอะคุ้มสุดส่วนเรื่องอาวุธอะถ้าใครไม่มีก็ใครไม่อยากได้ก็แบบ พลาดผมบอกได้เลยว่าต้องใช้คำว่าพลาดนะครับจริงๆก็ควรจะใส่ไปเลย 50,000 หรือแลกตามที่เราขาดก็ได้นะครับผมเราขาดกี่อันก็แลกแค่นั้นเนาะ ได้อีกกี่ถังวะเนี่ยโหได้อีก2โหผมแลกนี้จนหมดแล้วอะ เอ้ยเหลือกี่แต้มครับ 10,000 แต้ม 10,000 แต้ม 10,000 แต้มอันนี้ได้โหได้3อันเลยได้150แต่ไม่เอาผมจะเอา10ดาวครับ10ดาวก็เหลือเท่าไหร่ 4,500 เฮ้ยเหลือ 4,500 ไม่ถึง 6,000 อ่ะไปสุ่มเพิ่มเอา10ดาวแล้วกันอันอื่นไม่อยากแลกแล้วอันนี้ครบ อันนี้ก็โอ้แลกเกือบหมดแล้วอะครับ โอเคสำหรับร้านครับสรุปท้ายคลิปให้ละกัน สำหรับร้านนี้นะครับผมแพ็คเติมก็จัดแพ็คนี้ก็ได้แต่ว่าเติมอันนี้จะดีกว่านะผมว่านี่เติมเอาไหนล่ะ ไหนเติมเอาเพชรจะคุ้มกว่าเพราะว่า29บาทเราได้ประมาณ 3,000 เพชรแล้วเพชรอ่ะกลับมาซื้อตรงนี้นะครับผมก็ ที่จะพลาดไม่ได้ก็คือ ถังกับไอ้นี่นะครับผมซื้อให้หมดมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดแล้วค่อยมาเฉลี่ยกับของแต่ละคนว่าทุกคนขาดเท่าไหร่ขาดเหลือกี่แต้มขาดอมยิ้มกี่อันที่จะได้อาวุธเทพนะครับผมขาดแค่ไหนซื้อแค่นั้นนะอย่าไปซื้อเกินนะครับผมแลกเอาอาวุธก็พอแล้วเพราะว่า20อัน 15,000 นี้ส่วนตัวผมคิดว่าแพงแหละแต่ถ้าเอาไปคลิกกับอาวุธอ่ะผมมองว่ายังไงก็คุ้ม เพราะว่าเพชรที่เราได้จากกิจกรรมตีบอสฟรีมาด้วยนะครับเดี๋ยววันพฤหัสก็มีกิจกรรมตีบอสที่จะคืนเพชรให้เราด้วยนะครับผมการที่เราเก็บเพชรไว้เยอะๆไม่ได้ช่วยให้ทีมเราเก่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็แลกเอาอาวุธไปเลยนะครับผมถ้าเรามีอาวุธเทพครบ6ชิ้น เรียบร้อยว่า แน่นอนว่าประสิทธิภาพมันต้องเพิ่มขึ้นครับเหมือนผมได้มีปล่อย skill แล้วก็มีสายถึกสำหรับตัวละครสายสีฟ้านะครับผมสายรับ damage บอลลงสายหัวใจ มีติดตีติดขี้อันนึง แล้วก็มีแลกอันนี้มาไว้นะครับผม ของเราก็นี่มีแหวนแบบถึกขึ้นอีกอันนึงนะครับผมนี่ตอนนี้ก็กำลังจะได้ 6 ชิ้นแล้วผมก็เพิ่งได้ 5 ชิ้นนะครับผมบัญชีนี้ก็เพิ่งจะมีแค่ 5 ชิ้นนะครับก็เดี๋ยวผมว่าผมจะไล่เอาให้ครบอยู่ก็ยังไงสัปดาห์นี้มันดีมากเลยนะแจกอาวุธเทพอย่างเยอะครับทั้งที่ผมไม่ได้เติมแล้วก็เราสุ่มถังยังไม่เยอะด้วยนะครับผมไม่ได้เติมเลยนะสัปดาห์นี้ทำให้ผมนั้นมีแลกอาวุธเทพไปกี่ครั้งแล้ววะ 3/20 อะครับผมแลกไปแล้ว 3 ชิ้นผมแลกได้ทุกคนก็ต้องแลกได้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับหรือสงสัยเพิ่มเติมนะครับมาสอบถามได้มาแบบขอสอบถามว่าแลกดีไหมหรืออะไรอย่างนี้คุ้มไหมนะครับผมหรือจัดไปเลยก็ได้นะผมมองว่าคุ้มอยู่ใครที่ดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปหรืออัปเดตข้อมูลข่าวสารพิเศษแบบนี้จะได้ไม่พลาดนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าก็อย่าลืมมารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ